ไม่ได้อ่ะ มันเลขไม่ตรงแล้วเขาก็โดน taser อ่ะ
เขาต้อง taser มาสามหลังแล้วค่ะ
โดนโดนทุกหลังเลย มีตรงนู้นน่ะที่มันจะไม่มีคนไปอะค่ะ
ตรงทะเลใช่ไหม
คอกหมู
อ๋อคอกหมูด้วยเหรอ
คอกหมู อืม มันจะกว้างกว่า
โอ้ไกลมากเลยนะ
คอกหมูมันจะกว้างกว่า
แต่มันจะไกลมากเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่โซนนู้นหมดเลยปะ อย่างนี้แหละครับ ชีวิตคนทำงาน ไอ้งานบ้านเนี่ยถ้าสมมติผมมาเอากล่องไอ้นี้ตู้นี้ก่อนอะตู้แรกอะ ผมจะได้ตั๋วเลยปะ เอ้ยผมจะได้เพชรฟ้าเลยปะ อืม อ๋อได้เลย มันไม่ได้สุ่มครับอันเนี้ยมันตู้ลึกครับเข้าใจไหมปะ
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้จะไม่ไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มรู้ว่าแผ่นดินไหว สั่นถึงใจ ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไร
อะ
ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
<laughs>
ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
นั้นเลยค่ะสุดหล่อ สุดหล่อข้างรักเหรอคะ
น่ารักสักวันจะได้ไหม
ตรงหญ้าตรงนี้มีนะคะตัวหนึ่ง
คนสิคะไม่ตัว
อ๋อคนหนึ่งครับ
ก็เพิ่งเข้าใจ กับคำว่าละอาย
ทำไมว่าได้
บางมันจะตายก็เพราะคุณ
ได้
หยุดมองไม่ได้จะ
เอาเท่าไหร่ฮะ
เมื่อกี้ขายออกแค่หนึ่งค่ะ
ไม่ไม่เข้าใจ รอยยิ้มรู้ว่าแผ่นดินไหว ถึงใจ ข้างรักคุณจน
เดี๋ยวขายหมดรอบนี้เขาน่าจะแบบว่าบินแล้วนะ
ไม่ได้แล้วแค่เพียง
ได้ครับ
คุณยิ้มที่ไร
ไปค่ะ
งั้นขายก่อนก็ได้ครับพาไปขายก่อนดีกว่า
ไว้ทุกทีใจไม่ค่อย
อ่ะเดี๋ยวเขาค่อยมาใหม่
อือฮึ
คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้ม
แล้วก็เดี๋ยวมาคืนนี้แต่ว่าคืนนี้คุณน่าจะไม่อยู่ใช่ไหมไปโรงเรียนด้วยอ่ะ
ก็หวั่นไหว
ได้ไปโรงเรียนด้วยไม่ได้อยู่ด้วยอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยเจอกันในข้อความนะคะ
น่ารักสักวันจะได้ไหม
ได้ครับ
โอ้
ทำไม damage มันแรงขนาดนี้น่ารักเกินต้านทำอะไรก็ดูดีไม่เคยแผ่วเลยหยุดมองไม่ได้สักทีคุณมาทำให้ผมนั้นคลั่งรักก็คุณนั่นแหละที่น่ารักไม่หยุดพักคิดถึงคุณจะบ้าและยังไม่เข้าใจว่าร อยยิ้มรู้ว่าแผ่นดินไหว
ครับ
ถึงใจ
ทางของคุณจริง
รักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว
<laughs> เออ หืม
ครับพี่
โหลโทร
ครับ
แจ็คนะ
ครับ
ไหน
อยู่กระดาษพี่
อยู่กระลาดไปที่แลกเกตทีดีพี่ติดต่อไปให้อะเขาขายใบเกตอ่ะสองเออเก้าสิบหกใบสองร้อยห้าสิบบาท
โอเคได้พี่เจอที่แลกเกียรติเดี๋ยวไปครับโอเคครับ
ได้ครับ
เพลงที่สองที่ส่งมาเพลงอะไรคะ
ข้างรักไงคะ
แล้วคลั่งเหรอคะ
ถ้าข้างนะนี่มึงไม่ข้างอีกเหรอแล้วไม่ข้างเหรอ อยากโดนข้างรักจังเลยครับต้องทำไงครับ
โอ้
โอ้ เงินแดงส่งมาให้เขาหน่อย
โอเค
ตอนนี้สวัสดีครับ มีรถให้ใช้ไหมอ่ะ พี่โต
นี่มึงมามึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
เออดิพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมึงจะเอารถไปใช้เลยเหรอ
กระเป๋าอะไรคะคุณ
หนึ่งสามสามค่ะ
เป๋าหนึ่งสามห้าเก้าครับ
ไม่ต้องเสือกนะ
หัวหัวดำเองทอนทาน
พี่ผมเติมผมเติมกาชาไม่ทันอ่ะ
เขาไม่เขาไม่เปิดแล้วเหรอ
เรียกอะไรอ่ะไอ้ซันไปไหนแล้วพี่
เออเอามา
ไม่รู้อ่ะ
พี่พี่สวัสดีครับ
ผมไม่เห็นพี่อ่ะ
ไม่เห็นเลขว่ะเอาเลขเลขใครก็ได้สักคนเลขของสักคนเลย
หนึ่งหนึ่งสองห้า
เฮียเลขอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งสองห้าครับ หนึ่งหนึ่งสองห้าได้ยินไหม
ก็ดำหูเป็นหัวดำ
อ่ะ
เอาเลยถอดเยอะๆไม่ไม่หาย
จะไปแล้วใช่ไหมคะ
เออหายละ
อ่ะครับ
ครับ
โอเคครับ อยู่ที่ซีโร่หนึ่งคันเนาะ
ถ้ามาเดี๋ยวส่ง
พี่จะได้จดไว้
แต่เกิน
เคลียร์เปล่า
ผมจะไปหาตังค์ทำงานรอบเมืองแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เคลียร์เปล่าเคลียร์เปล่า
พี่ชาครับ
โอเค
ผมขอตังค์ร้อยหนึ่งซื้ออาหารให้เพนด้ากินหน่อยได้ไหมครับ
ผมเพิ่งมาเลยครับ ไม่มีตังค์เลยครับ
ไป
ใครมีเงินร้อยหนึ่งมาไหมครับ
เลขอะไรคะ
อ่าหนึ่งสามหนึ่งสองครับ ขอบคุณครับ
เป็นเหลือกี่ลูกเลย
เปิดให้มาลิ
อ๋อพี่ไม่ได้เติมไปกี่ลูก
น่าจะสอง
สองพัน
สองพันลูก
อะไรนะ
สองพันลูก
เอามาลูกคือ
ไม่ใช่สองพันลูกใช่ไหม
อ๋อใช่
ไม่เอามาลูกโอ้โหพี่มะลิ
หูเป็นอะไรอ่ะ
มาลูกเอามาลูก
ช่วยเปิดเปล่าช่วยเปิดเปล่า
ได้นะ
โอเคจะได้หมดไวไม่ใช่อะไร
จะได้ไปทำอย่างอื่น
เก้าแปดหกครับ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปบอกเขาหน่อย ฮัลโหลค่ะ
หนึ่งสามห้าเก้าพี่
อยู่ไหมนะ
เก้าแปดหก วันวันนี้เขายังให้ซื้อได้อยู่
เขายังให้ซื้ออยู่ปะ
เออผมอยาก
ได้ปะผมจะซื้ออ่ะถ้าซื้อได้
ฮัลโหลค่ะ มาแล้วใช่ไหมคะ ออกที่ไหนคะที่เดิมไหมต้นไม้เดิมไหม โอ้ยลม ใส่แหวน
ไปเยี่ยมแล้วครับอันนะคะ
ใส่แหวนไว้หรือเปล่าคะ
ใส่ไว้ไม่เห็นหรือไง
ของเขาไม่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทำไมเขาไม่เห็นของคุณอ่ะ
เห็นไหมไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวน่าจะมาตอนสองทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วถ้ามาแล้วเดี๋ยวส่งข้อความไปให้
ได้ครับเดี๋ยวเขาทำงานอยู่นี่แหละ
โอเค
แล้วเดี๋ยวทุ่มนึงเขาต้องออกไปทำงานนิดหน่อย
อ่ะฮะ
ขอพลังหน่อยครับ
ฮะ
ขอพลังหน่อยครับขอกำลังใจหน่อยครับ
ขอกำลังใจ
ขอพลังหน่อยครับ
ให้เป็นดอกไม้ไว้ก่อนโอเคเปล่า ไอ้คะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เอาใช้พลังเองก็ได้ มับ อืม
เจอกันค่ะบ๊ายบายนะ
อืมคิดถึงนะคะ ไม่ดื้อไม่ตนนะคะถ้าเข้ามาคนเดียว
ไม่ดื้อใช่ไหมคะมุ้ย
โอเคไหม
โอเค
ครับ
โอเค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  มีเหล่าอัศวินทั้งหลาย
แล้วเจอกันค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ขมุย